อืมมาเด้อกินอันนี้นำกัน ก๋วยจั๊บ อื้อหือ เบิ่ง ก๋วยจั๊บแบบโพดโพโลเล็ก ใส่หอมเจียวหอใส่กระเทียมเจียวลงไป ผู้ใดนอนดึกกับมา มากินนำกันเด้อ มายั่วนำกันมายั่วนำกัน มามา รอบดึกเราต้องกินเนี่ย คณิษฐามา เบิง กระดูกหมู ชอบเหลือเกินตักเอากระดูกหมูก่อนนะ แล้วก็เส้น เส้นก๋วยจั๊บแบบเหนียวนุ่ม คันเฮ็ดตามสูตรเป๊ะๆนี่โอ้ยมันก็แซ่บแล้วเนาะ ก๋วยจั๊บอุบลเด้นี่ ต้มหม้อบักใหญ่ กินได้ฮอดมื้ออื่น เอาเส้นก่อนชอบกินเส้นเด็กเส้นเด็กเส้น ต้มจนน้ำซุปมันนั่น เหลือส่ำนี้เนาะ หมูยอ เอา อันนี้ยังก่อน กระดูกหมูก่อน กระดูกหมูใส่ไปเยอะมาก น้ำซุปเหลือนิดนึง เอาน้ำซุปกันหมักสดเลย ดู น่ากิน ริถามาเด้อรอบดึกใส่หมูสับน้ำก่อนนี่หมูสับหมูสับ หมูสับ มื้อนี้ผู้ใดนอนดึกมื้อนี้ผู้ใดผู้นั้นสิได้กินของแซ่บมา ผู้ใดนอนตะเวนสิบ่ได้เบิ่งของแซ่บ กระดูก มากินเลย ดูให้ดูหน้าตาเนาะ ว้าว สุดยอด ใส่กระเทียมก่อนเอ้ยใส่พริกไทยก่อนใส่พริกไทยจังหน่อยนี่ เหยาะลงไปเลยพริกไทย หอมฉุน ผู้ใดเป็นหวัดเป็นหยังกะ อืมเมนูนี่เลยได้เลย สันเด สร้างแมงเนาะ แมงหลายหลายแมง แมงตกลงไป นี่ กินเลยบานนี้พร้อมแล้ว พลิกกล่องกัน นี่มาเจอกันแล้ว เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะ อ้อย ตั้งกล้องให้เรียบร้อยเขามาแล้วสองคนมาผู้ใดมามื้อนี้สิกินของดีคือ แบบว่า ก๋วยจั๊บรอบดึกต้มแบบยั่วยั่วคักยั่วเนี่ยเด้อมานี่ มีนี่กินน้ำอีก แคบหมึกว่าเป็นแคบหมูเด้แคบหมึก โอ้โหหอมอยู่นะแคบหมึก ชิมแคบหมึกก่อน หน้ามาเลยพี่ อืมกรอบดีแคบหมึก อืม ทิชชู่อยู่ใส่เนี่ย เดี๋ยวทิชชู่ก่อน อ้าวทิชชู่หมดแล้วเหรอ อืม ก็เป็นอย่างเอาทิชชู่เปียกก็ได้ เอาทิชชู่เปียกก็ได้เนาะ มากินน้ำกัน ใส่บักพริกจังหน่อยบ่ มันสิแสบท้องเนาะนี่บางคนบอกว่าคือว่าใส่บักพริกใส่พริกไทยก็พอแล้วมันแสบ อืม อืม พอดีแล้วน้ำซุป หมูสับ อืม มาได้กินก๋วยจั๊บอุบล อืม รอบดึกรอบดึก น้องน้ำบุษรากรบานแดงมา แล้วก็ น้องใหม่กรกนกมาด้วย อืม เส้นเหนียวนุ่ม ก๋วยจั๊บอุบลเหมือนโอเด้งเหมือน เหมือนอุด้ง โอเด้งวะสัน คืออุด้งคือเส้นอุด้งเนี่ยเนาะ อืม เส้นเหนียวนุ่มซื้อมาจากโลตัส อืม อืม ว่าเป็นเส้นสปาเกตตีได้เนี่ย อือหือทีนี้เราก็มาแห้น มาแห้นกระดูกหมูเนาะ อืม เปื่อย แซ่บ อืม ลงตัว อืม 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 ชิ้นที่หนึ่ง อืมแซ่บ วางอีกก่อน อืม แคบหมึกก็อร่อย อ่ะ อืม ใส่แคบหมึกลงไปยัง คนพากันนอนมาแล้ว ทางนี้เขาก็มากิน อืม อืม อาหารในยุคโตลุง อืมห้าคนมาด้วย ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอุบลแบบ ต้มแบบ คือเส้นอุด้ง อืม กินกับแคบหมึกอืม นี่กากหมูอีแซ่บเนาะ มื้อแลงสิไปซื้อหมูมาเฮ็ดกากหมูแอะ อืม เปื่อยดีมาก ซี่โครงหมู ต้มก๋วยจั๊บใส่กระดูกหมู อืม ลองซี่โครงมัน อืม มันกระดูกอ่อน อืม เนี่ย อืม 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 แซ่บ แซ่บอีหลี ป้าเป็ดขายกันนะนี่ อันนี้เฮ็ดแซ่บฉันนัวปะเนี่ย หมูยอกับแซ่บ อืม หมูยอแซ่บหมูยอนัวต้องหมูยอครูอ๋อย อืม สั่งได้ ครูอ๋อยส่งทั่วประเทศ ครูอ๋อยโกสุมเด้อ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กว่าอ๋อยโกสุม ทักไปได้เลย อินบ็อกไปถามแล้วโหลด อืม อยากกินหมูยอแซ่บๆ อืม เส้นก๋วยจั๊บแล้วก็มี มีครบ อืม นุ่มจัง เส้นของครูอ๋อยมันสิเป็นเปๆมันสิใหญ่กว่านี้อันนี้อันนี้เป็น ซื้อมาจากโลตัสแหมเส้นเส้นก๋วยจั๊บอุบล ของครูอ๋อยเส้นใหญ่ๆเลย เบญจวรรณพันธ์ไพบูลย์มา มาแห่น อืม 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 แซ่บกระดูก ซื้อกระดูกซี่โครงมาจากโลตัสมาต้มโดยเฉพาะเลย อืม เป็นอย่างจังเอาซี่โครงมันจังจับแห่นได้ดี พี่ว่าสิเฮ็ด เอากระดูกใหญ่ๆไหม กระดูกน้ำซุปโคโลเคเล ไปเว้นก็ได้ ทั้งแซ่บ อือหือ หล่อนกระดูก อือหือ อืม คือหมาแทะกระดูกซะเนาะ หล่อนดีดี อืม มีความสุข มีความสุขมาก วันนี้ มื้อใดก็มีความสุขเบิดล่ะ ย้อนว่าเพิ่นนั่นได้กินแต่ของแซ่บ ของมักเพิ่นนะ กินอีกในถ้วยที่สองกินจักสองถ้วย ว้าดีใส่ตาเด้อ อืม ยังเหลือเด้เดี๋ยวสิเอาไปเข้าตู้เย็นมื้ออื่นไปต้ม อุ่นกินนะ อืม มื้อเอาหมูยอสิก็ได้เด้นี่ เพิ่มมูลค่ามื้ออื่น ใส่หมูยอใส่ไก่เนาะ สิกินกระดูกให้มันเบิดเลยล่ะมื้อนี้ วันนี้เราจะ ทานกระดูกให้หมดเพราะเรา คือหมาแห้นกระดูก สันเด โอ้มื้ออื่นกินได้อีกมื้ออื่น เที่ยงเดี๋ยวจะเอาไปอุ่นเนาะ เพิ่มไก่ลงไปดีกว่าเพิ่มน่องไก่มิน่องไก่อยู่น่องหนึ่ง กลายเป็น ก๋วยจั๊บน่องไก่เนาะพรุ่งนี้เนาะ เหลือน่องไก่อยู่น่องหนึ่งเขาก็จะได้เห็นน่องไก่ดิวันนี้ แห่นกระดูกหมูไปก่อน นะ แกงกระดูกหมูมันก็ต้องได้อิหยังก่อน มื้อนี้คนสงสัยนอนหมดแล้ว เลย เลยได้ไลฟ์สดอยู่คนเดียว อืม หกทุ่มแล้วเนาะ เพื่อสิมาเบิ่ง อืม อืม ลืมใส่ พริกไทย อืม หอมบัดนี้ ผู้ใดมักบักพริกผงก็ใส่ลงไปเด้อ ที่จริงบักพริกผงมีบ่มีแต่ว่าย่านแสบท้อง ก็เลยบ่ใส่ เพราะมันดึกแล้ว อืมเส้นนุ่มมาก อืม อืม ครับ มาเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งนำกันกินรอบดึก อืม ก๋วยจั๊บ กินก๋วยจั๊บอุบล ก๋วยจั๊บอุบลต้มใส่ ซี่โครงหมูยั่วๆนี่ซี่โครงหมู กระดูกหมู จรินรัตปุ้มมาเด้อ อืม กินรอบดึก มันมีคนมากินเป็นหมู่ อืม อืม แซ่บ กระดูกหมู จะกินกระดูกอ่อนมันพร้อม อืม คุณน่ะ เสียงยำกระดูก อืมน่ะ อืมเส้น เหมือนกินเส้นอุด้ง อืม ก๋วยจั๊บอุบลอุด้ง อุด้งไทย อืม อืม อร่อย อืม ลูกหมู เปื่อยๆอืม เปื่อยดีมาก อืม นี่ถ้วยที่สองเลย หมู หมูสับ ใส่กระดูกหมู หมูสับปั้นเป็นก้อนแล้วก็ หมูยอ หมูยอครูอ๋อย หมูยอหมออยู่ อืม อืม น้ำซุปอร่อย อืม ใส่แคบหมึกลงไปให้หมด อ่า หมดแล้ว อันนี้ว่าเป็นแคบหมูเนี่ยแคบหมึก เป็นปลาหมึกเขาไม่เห็ดเป็นคือแคบหมู อืม ใส่ลงไปเลย กินกับน้ำขลุกขลิก อืม อร่อย มื้อกินได้อีกด้วยนะ พรุ่งนี้กินได้อีก เหลือเยอะอยู่ กินน้อยครับ อืม พรุ่งนี้เราอาจจะเพิ่มหมูสับลงไปอีกเนาะ อืม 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 อืมแซ่บ แซ่บที่สุดในสามโลก อืม อืม น้ำกับนัวพอดี น้ำซุปกระดูกหมู อืม อืม ลูกอ่อน อืม คือเส้นอุด้ง คล้ายๆเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ กินอาหารเส้น เป็นเด็กเส้น อืม ทิชชู่ก็หมดเหลือแต่ทิชชู่เปียก แล้วเป็นอย่างเนี้ย ทิชชู่ปงทิชชู่เปียกก็เช็ดได้หมด อืมเห็นปะ อืมยิ่งทำความสะอาดได้ดี อืม แผ่นต่อ เนี่ย อืม ใส่กระดูกหมู หลายเติบ แล้วชิ้นเราเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ใส่กระดูกหมูไปเจ็ดชิ้น อืม อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอันแล้ว และอันสุดท้ายอันที่เจ็ดนี่ อืม มันต้องสีหั่น อืม มื้อจะเอาแคบกะแคบนี่มาอีก แคบหมึกแซ่บดีแคบหมึก ที่เหรียญก็แซ่บ อืม หน่อยมากิน ต้มเส้นก๋วยจั๊บ กินรอบดึก อืม อืม ต้มหม้อมาง่ายหน่อย อืม หกทุ่มแล้ว คนนอนเหมือนกัน วันนี้เฮ็ดกินเดึก อืม มักกินต้มก๋วยจั๊บ ให้กระดูก แล้วก็แฮนมัน อืม เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง มื้ออื่นสิกินอีก อืม หลานหน่อยจะสร้างหัก เบนจามินกับหยังก็ฮะ อีกคนหนึ่งเริ่มซื้อได้บ่เนี่ยเริ่มซื้อหลาน ทำไมตะบักเบน อืมเจ็ดอัน หั่นกินผู้เดียว เน้น เน้นแต่ซี่โครงเลย เมิดแอนแซน เหลืออยู่ เหลือหมูสับหมูย่ออยู่ เอาเข้าตู้เย็นเนาะนี่มื้อกินได้อีกนี่ หม้อบักใหญ่ ตอนต้มคือเป็นบ่ได้หลายว่ะสงสัยมันอืดนะ อืม สงสัยอืดเออมืออื่นเอาหมูยอใส่อีกเอาหมูสับใส่อีกก็ได้เนี่ย อ่ะ อืม กินหมูสับเด่นกัน อืม หมูยอ อืม อิ่มดึกแล้ววันนี้หน่อย สิไปล้างถ้วยล้างบ้วงแล้วก็ เอาเงินเข้าตู้เย็น เนาะ มาดึก กินดึกคักมันนี่ กินแบบทะลุเคอร์ฟิว เขาสิมาจับบันนี่ไล่สุดเกินเคอร์ฟิวเด้นี่ แต่ว่าก็อยู่ในเฮียนเนาะอยู่ในบ้านเนาะ อืม โอเคหน่อย ฝากความกินฮอดหลานๆในเด้ออยู่ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ในสวีเดนว่ะ ลืม ฟินแลนด์ล่ะ สวีเดน อืม แม่นบ่ โอเค ไปแล้ว